สวัสดีครับ ผม Safe Safe Tape นะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ ในรายการคนอวดเทปนะครับ ในสัปดาห์นี้เนี่ยผมก็จะพูดถึงเทปคอลเลกชันหนึ่งนะครับ เรียกได้ว่าเป็นคอลเลกชันก็ได้ เพราะว่ามันก็มีแค่หนึ่งกับสองปก อ่า เนี่ยแหละครับผม ก็จะเป็นคอลเลกชันสิบสอง ปีนะครับผม รำลึก สิบสอง ปีคนด่านเกวียนเนาะ ก็จะเป็นการหยิบเอาอัลบั้ม หนึ่งกับสอง ของ คนด่านเกวียนมาทำขายใหม่นะครับผม โดยค่าย ค่ายต้นคิดเนี่ยแหละครับผม อ่า ต้นคิดมิวสิกเนาะ แล้วก็จะจำหน่ายโดยออนป้า ซึ่งคอลเลกชันเนี้ยก็ไม่ค่อยจะเห็นบ่อยนักนะครับ ใน ในตลาดหรือว่าคนสะสมอะไรก็อาจจะมองข้ามไปได้ ซึ่ง ผมว่ามัน มันอาจจะไม่ได้มีคุณค่าทางราคาอะไรเงี้ยมากมาย แต่ว่ามันจะมีคุณค่าทางด้านจิตใจของคนที่ชอบวงคนด่านเกวียนอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็น สิบสอง ปี คนด่านเกวียนรำลึกถึงอัลบั้มหนึ่งกับสองที่โด่งดังนะครับผม ก็ปกติเนี่ย ผมมักจะเห็นพวกวงต่างๆทำอัลบั้มครบรอบ สิบ ปี สิบห้า ปีคาราบาวอะไรอย่างเงี้ย สิบ ปีคาราบาว แต่ว่า วงคนด่านเกวียนก็แปลกที่ว่ามี สิบสอง ปีเนาะ อืม เป็นการนับเลขที่แบบ อืม ก็เฟี้ยวดีอะ ก็อยากจะ สิบสอง ปี อยากจะทำอัลบั้มเอา reproduct มาขายอะไรเงี้ย ก็เลยทำอันนี้ออกมา ก็เป็นสองอัลบั้มนี้นะฮะ ของผมปกแตกไปนิดนึงนะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึง อ่า อัลบั้ม สิบสอง ปี รำลึก สิบสอง ปี คนด่านเกวียนนะครับ อัลบั้มนี้ออกปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ ซึ่ง มันก็จะใช้เวลาระยะห่างจากตัว ปั๊มแรกของมันเนี่ย ในปีปั๊มแรกของเด็กปั๊มเนี่ยประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็สยามเมืองยิ้มเนี่ยก็จะตามมาติดๆเลยในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ ก็เป็นผลงานของคนด่านเกวียนที่พีคที่สุดแล้วก็ดังที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ อ่า เด็กปั๊มกับอัลบั้มสยามเมืองยิ้มเนาะ เดี๋ยวก็จะขอเล่าคร่าวๆไปก่อนว่า อ่า วงคนด่านเกวียนเนี่ยไอคอนของเขาเนี่ย คืออาจารย์สีเผือกเนาะ อาจารย์อิสราอนันตทัศน์ ก็หลายคนน่ะอาจจะสับสนระหว่างวงด่านเกวียนกับคนด่านเกวียนว่ามันคือวงเดียวกันหรือเปล่านะครับ ก็อันนี้ก็ จากการที่ศึกษามานะครับ มันเป็นคนละวงกัน แต่ว่ามีณสีเผือกเนี่ย อาจารย์เผือกของเราเนี่ยไปอยู่ด้วย แต่ว่าวงคนด่านเกวียนเนี่ยออกมาก่อน ออกอัลบั้มมาก่อนในอัลบั้ม คนหลังเขา ซึ่งอัลบั้มแรกอันนั้นน่ะมี อาจารย์สีเผือกหรือน้าเผือกของเราอ่ะเป็นนักร้องนำเป็นฟอนต์แมนแนวๆนั้นเลยอ่ะ ร้องเพลงคนหลังเขาแต่งเพลงด้วย แล้วเหมือนกับว่าอยู่กับวงด่านเกวียนได้แค่ประมาณสักหนึ่งปีมั้ง แล้วก็อาจจะ ลาออกมาเนื่องจากเวลาไม่ตรงกันอะไรประมาณนี้เพราะว่าอาจารย์สีเผือกเนี่ยก็เป็นคุณครูด้วยตอนนั้นก็เลยอาจจะทำให้ไม่มีเวลาก็เลยลาออกมา ต่อมาก็เลยมาตั้งวงเป็นคนด่านเกวียนแล้วก็ออกอัลบั้มเด็กปั๊มในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ปี สองเจ็ด นั่นแหละพอมาออกอัลบั้มเด็กปั๊มเนี่ยก็ค่อนข้างจะดังมากๆเลยนะครับคนด่านเกวียนเหมือนกับสัมภาษณ์พี่ปูที่ผมเพิ่งลงในช่องไปเนี่ยก็มีกล่าวถึงเพลงเด็กปั๊มด้วยว่าดังขนาดไหนดังแบบ เทียบวณิพกอะไรตอนนั้นที่พี่ปูบอกว่าอย่างวณิพกกับเด็กปั๊มก็ดังแล้ววงพี่ปูที่เล่นสตริงอยู่ตอนนั้นก็ถึงขั้นต้องมาเล่นเพื่อชีวิตด้วยเล่นเพลงดังๆด้วยก็เล่นเพลงนี้ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับอืม เดี๋ยวเรามาดูอัลบั้มนี้กันว่ามีเพลงดังอะไรบ้างนะครับเพลงดังก็เนี่ยเด็กปั๊มชาวนาอาลัยบทเพลงจากหมู่บ้านตะเกียงเมฆพิโรธผีเสื้อราตรีคนฟั่นเฟือนไก่ชนเดือนเพ็ญผ้าผวยและสายลมหนาวคนเอ่ยคิดถึง จะเห็นได้ว่าอัลบั้มนี้ดังเยอะมากๆมากๆเกือบทุกเพลงเลยนะครับผม อ๋อเห็น จี เอส แล้วนึกออกนะครับผมทั้งสองอัลบั้มเนี้ยทั้งเด็กปั๊มแล้วก็สยามเมืองยิ้มเนี่ยปั๊มแรกเนี่ยออกกับค่ายเสียงทองนะครับหรือว่า Golden Sound เนาะสัญลักษณ์ก็จะเป็น จี เอส อย่างเงี้ยแหละครับ วงคนด่านเกวียนเนี่ยอยู่อยู่กับสังกัดอยู่กับ เสียงทองเนี่ยตั้งแต่อัลบั้มแรกเลยแล้วก็อยู่มานานมากเลยนะครับผมอันนี้แอดเจเคยบอกผมว่าตอนแรกเซ็นสัญญาแค่สามปีมั้งแต่ว่า จริงๆพอได้อยู่ก็เลยอยู่ยาวมากออกมาหลายอัลบั้ม หกเจ็ด ชุดเลยมั้งครับก่อนที่จะย้ายไปค่ายอื่นน่าจะแบบไปนิติทัศน์ไปแล้วก็ไปเรื่อย ตัวม้วนก็จะประมาณนี้นะครับปั๊มแรกของมันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูสยามเมืองยิ้มก่อน สยามเมืองยิ้มก็คล้ายๆกันนะมันมันสวยงามมากเลยนะมันแบบสีมันสวยอะสีมันแบบ สีพาสเทล <laughs> สมัยนั้นอาจจะยังไม่มีศัพท์คำนี้เนาะอืม แต่ว่าพอมาดูยุคนี้แล้วมันคือสีพาสเทลสวยๆโอเค เนี่ย แล้วก็ทำออกมาเป็นคอลเลกชันนี้ไอตัวคอลเลกชันเนี้ยออกปี สามสิบเก้า สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะมันก็จะ เอาอัลบั้มหนึ่งกับสองมาขายใหม่แล้วเรามาดูเครดิตกันนะครับว่าตัวปั๊มใหม่ของมันเนี่ยจะมีเครดิตยังไง ก็เป็นการเอา ปกเนี่ยมาย่อแล้วก็เอาสัญลักษณ์ สิบสอง ปีคนด่านเกวียนเนี่ยมาใส่ในปกนะครับแล้วก็มีความในใจเรามาอ่านความในใจกันสักนิดนึงดีกว่านะครับ ความในใจของคนด่านเกวียน แม้จะยอมรับว่าความอดอยากยากลำบากคือบ่อกเกิดแห่งงานศิลปะ แต่เราก็ยอมรับเช่นกันว่าโดยตัวของมันเองก็คือข้อจำกัดที่ทำให้งานศิลปะนั้นขาดความงามและสมบูรณ์เช่นเดียวกันผลงานชุดเด็กปั๊มของเรา คนด่านเกวียนก็ตกอยู่ในสภาพดังกล่าวแต่เราถือว่ามันเป็นภาระหน้าที่ของผู้คนในสังคมที่จะต้องทำหน้าที่ทางสังคมเพื่อให้สังคมนั้นได้พัฒนาไปในทางที่ดีเราจึงได้หล่อหลอมเอาทั้งจินตนาการ และความเป็นจริง เพื่อสนองออกมาเป็นภาพในอัลบั้มชุดเด็กปั๊มนี้ ทางออกที่ดีของสังคมเรา คนด่านเกวียน อาจจะยังไม่มีภาพที่ไม่ค่อยแจ่มชัด แต่ภาพด้านไม่ดีของสังคม เราคิดว่าเราพอมองเห็นมันได้ ซึ่งทางออกที่ดีของสังคม เพื่อที่จะลบภาพด้านไม่ดีของสังคมนี้ให้หมดไป น่าจะเป็นหน้าที่ของทุกคนในสังคม จะได้ช่วยกันค้นหาคนด่านเกวียน แล้วก็มีโปรยว่าเป็นกลุ่มนักดนตรีร่วมสมัยจากดินแดนที่ราบสูงครับ อันนี้เนี่ยเป็น เป็นคำโปรยในในเป็นความในใจตั้งแต่ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เลย อืม ตอนที่ออกอัลบั้ม พอเอามารีใหม่ก็ ยังทำเครดิตไว้เหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาดูเครดิตนักดนตรีกันนะครับ ซึ่งเครดิตตัวนี้เนี่ย เหมือนกับในปั๊มแรกเลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้อาจจะชัดกว่านะครับ เรื่องเครดิตนักดนตรี ก็จะสังเกตได้ว่านะครับ เครดิตนักดนตรีเนี่ยจะมีนักดนตรีจากวงคาราบาวนะครับ ในช่วงนั้นคาราบาวก็น่าจะอัลบั้มประมาณวณิพกทอทานอดทนอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็จะมีน้าเป้านะครับ อำนาจลูกจันทร์นะครับ ตีกลองนะ น่าจะเป็นคนหลักเลยที่ตีหรือเปล่า เพราะว่าเอาชื่อมาชื่อแรกเลยเนาะ แล้วก็มีอ่านรัตน์นะครับผม ไพรัตน์เพิ่มฉลาดนี่ก็เป็นมือเบสของคาราบาวในขณะนั้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็มี อ่าณสุเทพนะครับ จากวงโฮปนะ มาลีดกีตาร์ด้วย แล้วก็มีอาจารย์ธนิตนะ จะสังเกตได้ว่าก็จะคลุกคลีอยู่กับเกี่ยวกับเป็น backup คาราบาว เป็นวงคาราบาวอะไรประมาณนั้นนะครับผม นักดนตรีของคาราบาว ตัวเครดิตนักดนตรีเนี่ย ปั๊ม ปั๊ม สิบสอง ปีเนี่ย ก็จะเห็นชัด แต่ว่าในส่วนของด้านตัวเครดิตคำร้องเนี่ย จะ จะดูแปลกๆ จะดูยากหน่อย จะต้องมาดูตรงนี้ก่อน แล้วก็มาต่อกับตรงนี้ ซึ่งฟอนต์อะไรเนี่ย มันก็จะผิดเพี้ยนไปหมด อย่างเพลงเด็กปั๊มอย่างเงี้ย มันจะมีพระไม้คนแต่งอันเนี้ย มันก็ มันก็ดูแบบฟอนต์ฟอนต์แบบแปลกๆ แล้ว มันอาจจะจัด layout มาผิดพลาดอะไรประมาณนี้นะครับผม อ่ะ นักดนตรีก็มีคาราบาวเนาะ แล้วก็มี อีกคนนึงที่จะไม่มาไม่ได้นะครับผม ใคร ก็คือยืนยงโอภากุลนะครับผม ขวัญใจของ อ่า ผมและแอดเจนะ <laughs> พี่แอดของเราก็ร่วมแต่งเพลงนะ ในเพลงคนเอ่ย เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ดูเครดิตดีๆอีกทีใน ในของปั๊มหนึ่งแล้วกัน อ่ะ ปั๊ม สิบสอง ปีเนี่ยก็จะมีรูปของสมาชิกวงแต่ละคนมานะ เดี๋ยวถ้าได้ทำเทปนี้มีเรื่องราวก็อาจจะ เจาะลึกไปถึงนักดนตรีด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้ก็ ยังมีข้อมูลไม่เพียงพอนะครับผม ด้านหลังเนี่ยก็ยังเป็นพวก เนื้อร้องเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็มีแอบฝากแอบขายนิดนึง แอบ tie-in นิดนึงก็คือ ต้นคิดดนตรี ต้น ต้นดนตรีเล็กๆ ขอเสนอผลงานชุดล่าสุดพ่อขุนร้องไห้โดยสีเผือกคนด่านเกวียนทุกแผงเทปแล้ววันนี้ ก็เหมือนจะเป็นการ tie-in เบาๆ ก็คือขายเทป ผลงานอัลบั้มเดี่ยวของ น้าเผือกด้วย อ่ะ ปกเครดิตข้างในก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับผม แทบจะพูดได้ว่านะ ก็เอาปกของตัวปั๊มแรกนี่แหละ มาใส่ เดี๋ยวเรามาดูปั๊มแรกกันนะครับผม ปั๊มแรกเนี่ยเครดิต อ่ะมาถึงหน้าปกก่อน ปกแรกเนี่ยเครดิตจะบอกว่าผู้ออกแบบหน้าปกเนี่ยคือ ชาติกอบจิตตินะครับผม อ่าเดี๋ยวนะไม่โฟกัสเท่าไหร่โฟกัสนะตรงนี้ อ่ะ นี่นะครับผมจะเล็กมากเลยนี่ ชาติกอบจิตตินะครับผมออกแบบปกนะอืมก็เป็นนักเขียนรางวัลซีไรต์นะครับผมถึงสองเรื่องด้วยกันเรื่องแรกเนี่ย ของ น้าชาติเนี่ยลุงชาติเนี่ยก็รู้สึกว่าจะได้ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ในเรื่องคำพิพากษานะแล้วก็ได้อีกครั้งในเรื่องของเวลาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะก็ งานดีมีคุณภาพนะครับผมเรื่องเขียน เรื่องสั้นต่างๆเนาะก็มาช่วยออกแบบปกในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ตอนนั้นนะเรื่องสั้นของแกก็น่าจะเป็นเรื่องมีดประจำตัวอะไรประมาณนี้ลองไปหาอ่านดูนะครับผม เดี๋ยวนี้แค่คนออกแบบหน้าปกก็ขลังแล้วอะอืม ลืมบอกไปว่าปั๊มเด็กปั๊มเนี่ยจะมีปกอีกแบบหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวจะผมจะขึ้นรูปให้ดู ก็เหมือนกับว่าพอเด็กปั๊มเนี่ยโด่งดังไปใช่ไหมสปอนเซอร์เข้าพอสปอนเซอร์เข้าเนี่ยก็พิมพ์ปกใหม่แล้วก็พิมพ์มีปกสปอนเซอร์อ่ามีโลโก้สปอนเซอร์เนี่ยอยู่บนปกด้วยก็เลยมีตามให้เก็บให้ตามเก็บกันถึงสองแบบนะครับผมในเด็กปั๊มนะผมก็ยังไม่มีเหมือนกันนะ <laughs> ก็ต้องหาต่อไปนะครับผมอืม อ่าอันนี้เป็นลักษณะของปั๊มแรกนะครับเป็นเนื้อเพลง เดี๋ยวเรามาดูเครดิตคนแต่งเพลงกันนิดนึงนะครับผม อ่ะ มันจางมากเลยท่านผู้ชม โอเคนะครับมาดูเครดิตนักแต่งเพลงกันบ้างนะครับผมเด็กปั๊มคุณ บุญน้อยลำดวนชาวนาอะไรพระไม้นะครับผมบทเพลงจากหมู่บ้านมานพ แล้วก็ตะเกียงก็นาสีเผือกเอ่อนาสีเผือกเองนะครับผมเมฆพิโรธพระไม้แล้วก็ผีเสื้อราตรีนาสีเผือกคนฟั่นเฟือนก็นาสีเผือกไก่ชนก็เช่นกันแล้วก็นำเอาเพลงเดือนเพ็ญของน้าผีมาด้วย ภาพผวยและสายลมหนาวก็แต่งโดย คุณสมานนะครับแล้วก็คนเอ๋ยเนี่ยครับมีนาสีเผือกแล้วก็ พี่แอ๊กของเราแล้วก็มีคุณสุรเดช เพลงคิดถึงก็เป็นคุณสมานเหมือนเดิมเนาะอืมแล้วก็นักดนตรีเครดิตตรงนี้ก็คือเหมือนกับในสิบสองปีที่เห็นตะกี้นะครับผม อืม ก็เครดิตนักดนตรีก็จะประมาณนี้นะครับผมในอัลบั้มของเด็กปั๊มเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในตัวปกของ อ่าสยามเมืองยิ้มกันบ้างนะครับผม ลักษณะเนี่ยก็จะคล้ายๆกันเลย อ่ะเห็นแวบๆแล้ว ก็มีคำโปรยเหมือนกันเนาะอ่า tie-in เบาๆ แล้วก็มีเนื้อเพลงนะครับเนื้อเพลงเนื้อเพลงเนื้อเพลง อืม แล้วก็พลิกปกมาดูอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น อ่าหน้าปกย่อส่วนลงมาแล้วก็มีรูปเนี่ยก็จะเป็นรูปเดิมกับตัว อันแรกเลยนะอัน ของเด็กปั๊มเลยเนาะ แล้วก็ความในใจตัวนี้เนี่ย ก็จะเป็นความในใจที่ยกออกมาจากปก ปั๊มแรกเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจ่ายความในใจของอัลบั้มนี้เนาะ แง่มุมของการบันทึกประวัติศาสตร์ในแต่ละยุคสมัยและในแต่ละช่วงของการร่วมสมัยนั้นๆย่อมมีหลายรูปแบบและหลายทัศนะ รวมตลอดทั้งคุณค่าและความแตกต่างแห่งแง่มุมของการบันทึกจดจำ ซึ่งแน่นอนตัวแปรที่สำคัญซึ่งทำให้เกิดความแตกต่างนั้นก็คือโครงครอบแห่งโครงสร้างทางเศรษฐกิจสังคมและการเมือง ในกาลเทศะของแต่ละยุคแต่ละสมัยนั่นเองในส่วนของเราคนด่านเกวียน ไม่ว่าตัวแปรดังกล่าวจะเข้ามามีอิทธิพลบีบรัดครอบงำและกำหนดทิศทางใดๆให้แก่เรา ทั้งต่อทัศนคติคุณค่าแง่มุมและแบบวิถีแห่งการสะท้อน บันทึกเหตุการณ์ที่เราได้ร่วมยุคร่วมสมัยอยู่ก็ตามเพราะโดยฐานะแห่งคีตกร แม้ว่าเราจะไม่จัดเจนแต่เราก็มีความรับผิดชอบ และรักในงานด้านนี้ซึ่งเราเองก็ได้ยึดมั่นในคุณธรรมข้อแรกแห่งคุณธรรมสี่ประการคือการรักษาสัตย์อยู่เสมอมาที่จะเป็นผู้พิพากษาหรือตีความชุดสยามเมืองยิ้มได้อย่างพร้อมมูลด้วยเหตุและผลหาใช่หน่วยงานเล็กๆหน่วยใดหน่วยหนึ่งไม่ที่ผูกขาดความถูกต้องและสมบูรณ์แบบไว้เพียงกลุ่มเดียวที่มาของความคิดที่ถูกต้อง ต้องเป็นเสียงเดียวกันภายใต้กฎธรรมชาติเดียวกันทำไมมนุษย์จึงมีความแตกต่างเราคนด่านเกวียนเป็นเพียงเสี้ยวเซลล์เล็กๆส่วนหนึ่งซึ่งอยู่ภายใต้โครงครอบอันหนาแน่นน่าจะเป็นกรงเนาะแต่ว่า พิมพ์ผิดหรืออะไรสักอย่างของตัวแปรดังกล่าวแต่จากเหตุผลถัดมาก็พอจะถือได้ว่าคนด่านเกวียนได้ทำหน้าที่ตามฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของสังคมตามที่ยึดมั่นไว้นั้นแม้จะเป็นเพียงการสะท้อนภาพบางด้านแต่ก็ควรแก่อัตภาพแห่งกาลสมัยแล้วคนด่านเกวียนกลุ่มนักดนตรีร่วมสมัยจากดินแดนที่ราบสูงนะครับเครดิตเนี่ยก็ลงสองเจ็ดเหมือนกันเนาะไม่รู้ว่า อ่าเป็น พิมพ์ผิดหรือว่าเป็นสองเจ็ดจริงๆเนาะเพราะว่า มันเด็กปั๊มก็ออกสองเจ็ดอะซึ่งสยามเมืองยิ้มจะสองเจ็ดด้วยหรือเปล่าอันเนี้ยไม่แน่ใจผมว่าอาจจะออกสองแปดนะแต่อาจจะผิด อันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม อ่ะอันนี้เป็นเครดิตนักดนตรีนะครับผมจะสังเกตได้ว่าเครดิตนักดนตรีเนี่ยจะไม่มีกลุ่มสมาชิกคาราบาวมาร่วมเล่นและอาจจะเก่งและก็เลยเล่นกันเองได้ <laughs> ก็เป็นชื่อนักดนตรีที่ส่วนมากก็อยู่ในในปกอ่าอยู่ในอัลบั้ม เด็กปั๊มนั่นแหละครับผมอืมประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มาดูคำร้องนะครับผมอืม ตัวนี้ก็จะไม่ได้บอกไม่ได้มีคำร้องเหมือนแบบอันแรกเนาะอันนี้ก็ให้ท่านผู้ชมดูว่าเสี่ยวอีสานก็คือน้าเผือกแต่งนะครับผมแล้วก็ อ่า ปกด้านเนี้ยก็จะเป็นปกที่บอกเนื้อเพลง อืม ก็จะประมาณนี้นะครับผมของ สิบสอง ปี เดี๋ยวเราไปดูในปกของ Original ดีกว่า สยามเมืองยิ้มที่เป็นแบบสยามเมืองยิ้ม Original ปั๊มแรกนะครับผม อืม กล่องไม่ใช่อย่างนี้นะ กล่องเนี่ยผมโดนเปลี่ยนมา อันนี้คือปั๊มแรกนะครับผม เครดิตก็ไม่มีอะไรครับ ปกก็จะมี มีเนื้อเพลงเนาะ ส่วนมากก็จะเป็นเนื้อเพลงเลย ถึงขนาดมีเพลงเดือนเพ็ญสองนะครับท่านผู้ชม อืม ไม่ธรรมดานะ แล้วก็ความในใจก็น่าจะเป็นความในใจอันเดียวกันเลยจากอันนั้น อ่ะ ทีเนี้ยมันจะมีเครดิตตรงนี้นิดหนึ่ง อ่า โอเค นักดนตรีเหมือนเดิม แล้วก็ตัวเนี้ยจะเพิ่มเป็น ไม่ใช่เพิ่มดิ เขาเรียกว่าถูกตัดไปใน ใน สิบสอง ปีนะ เนี่ย เครดิตตรงเนี้ย ออกแบบปกเนี่ย พันอินทรพันธะ สมานแสงทองบันทึกเสียง อ่า มิก ประสานงาน แล้วก็อัดที่ห้องอัดเสียงทองนะครับผม อืม ต่างจากอัลบั้มแรกเนาะ อัลบั้มแรกจะให้เครดิตว่าอัดที่สีสยามด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็อัดที่เสียงทองด้วยส่วนหนึ่งนะครับผม แล้วก็นายแบบนะครับผม คุณลุงวิน อินทรเทพนะ แล้วก็มี อ่า ขอขอบพระคุณบ้านจรัญมโนเพชรด้วย อืม ถือว่าครบเครื่อง อ่ะ เรามาดูเพลงกัน เพลงดังก็คือเนี่ยแหละ สยามเมืองยิ้ม ตีความ ในเพลงตีความเนี่ยก็มีเอ่ยชื่อเจ้าแอดด้วยเนาะ อืม ร้องเพลง <laughs> แล้วก็มีเพลงตารุง ความหวังสีขาว เพลงดังๆก็เยอะอยู่นะครับ เสียบอีสาน อืม ก็เรียกได้ว่าคับคั่ง จะเห็นได้ว่าปกเนี่ยจะวงเล็บว่าเด็กปั๊มสอง แล้วก็ข้อแตกต่างระหว่างอัลบั้มแรกกับอัลบั้มสองเนี่ย ก็คือว่าจะสังเกตได้ว่าอัลบั้มเด็กปั๊มเนี่ยยังไม่มีโลโก้สัญลักษณ์ของวงคนด่านเกวียนเลย สักนิดเดียวเลยบนปก แต่พอมาอัลบั้มสยามเมืองยิ้มเนี่ยสังเกตว่าจะเริ่มมีโลโก้แล้ว แล้วก็จะใช้โลโก้เนี้ยยาวเลย โลโก้เป็นรูปอะไรสักอย่าง อืม ไม่แน่ใจเหมือนกันคนด่านเกวียน ถ้าใครรู้ว่าเป็นอะไรก็บอกคอมเมนต์กันมาได้เลย เหมือนเป็นรูปว่าวหรือเป็นรูปนกหรืออะไรสักอย่างนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะ ดูไม่ชัดนะผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม อืม สัญลักษณ์ถูกใช้ในครั้งแรกในอัลบั้มที่สองเนาะ เด็กปั๊มสองหรือสยามเมืองยิ้ม ก็ประมาณนี้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวให้ดูตัวม้วน ตัวม้วน สิบสอง ปีเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เนาะ อืม ต่างกันโดยสิ้นเชิงกับตัวม้วนของปั๊มแรก โอเค ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับ อ่า เรื่องราวของเทปอัลบั้ม สิบสอง ปีรำลึกคนด่านเกวียนนะครับผม อืม นี่สวยงามนะครับผม เก็บเข้าคู่กันเนาะ อ้อ แล้วมีอีกอย่างหนึ่งท่านผู้ชม หลายคนอาจจะมองว่าตัวนี้ อ่า เป็นเด็กปั๊ม อีกปั๊มหนึ่งหรือเปล่านะครับผม ที่ออกกับค่ายนิติทัศน์เนาะ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งด้วยแบบโปรอัลบั้ม เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูตรงเนี้ย คือใช้ชื่อว่าเด็ก เด็กปั๊มเนี่ย แต่จริงๆไส้ในอ่ะ มันไม่ใช่อัลบั้มเด็กปั๊ม original นะครับผม มันเป็น การสอดไส้เพลงที่ฮิตๆของคนด่านเกวียน แล้วก็เอาออกมารวมกันในอัลบั้มอยากรวยเป็นร้าน เป็นการที่คนด่านเกวียนตอนนั้นน่ะไปเข้ากับนิติทัศน์เนาะ แล้วก็ออกอัลบั้มนี้มา แล้วก็ในอัลบั้มนี้อยากรวยเป็นร้านเนี่ยก็จะมีเพลงแบบเอาเด็กปั๊มเอาเพลงเก่าๆที่ดังๆเนี่ยเอามารวมใส่ในนี้ด้วย แล้วก็เพิ่มเพลงอยากรวยเป็นร้านไป ไหนๆพูดถึงอัลบั้มอยากรวยเป็นร้านแล้วเนี่ยนะครับ ก็ ขอให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะครับกับอัลบั้มนี้นะครับ ก็คืออัลบั้มนี้มันเป็นอัลบั้มที่ทางของวงคนด่านเกวียนเนี่ยเขาย้ายค่ายครับ ก็คือจากค่ายเสียงทองเดิมเนี่ยย้ายมาอยู่ในค่ายนิติทัศน์นะครับ นิติทัศน์ก็เลย สามารถเอามาปั๊มขายใหม่ได้นะครับผม อันนี้คือ ด้านหลังแต่ว่าเปลี่ยนมาเป็นเด็กปั๊มอะไรเงี้ย แต่จริงๆก็คือเพลงชุดเดียวกับ อยากรวยเป็นร้าน คืออัลบั้มนี้เนี่ยนะครับก็คือเป็นการนำเพลงเก่าเจ็ดเพลงมาร้องแล้วก็เรียบเรียงดนตรีใหม่ แล้วก็แต่งใหม่อีกห้าเพลงนะครับ ก็คือเพลงอยากรวยเป็นร้าน สะอิ่ง ซ้ำซาก ตามสบาย สำเหมา สำหรับเพลงอยากรวยเป็นร้านนะครับน้าเผือกบอกว่าช่วงนั้นเนี่ยมีโฆษณาชิงโชคยาสีฟันคอลเกตในทีวีอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ เหมือนกับว่าถ้าเกิดใครตอบถูกเนี่ยก็จะได้รางวัลเป็นเงินล้านเลยอะไรเงี้ย ก็เลยนำมาเป็นสีสันในการเขียนเพลงนี้นะครับผม แล้วก็อัลบั้มนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นอัลบั้มชุดสุดท้ายที่สมาชิกดั้งเดิมของวงนะครับที่ร่วมกันก่อตั้งคนด่านเกวียนขึ้นมาเนี่ยได้แยกย้ายกันไปทำงานตาม วิถีชีวิตของตัวเองต่อไปนะครับผม ก็จุดสังเกตก็คือปกอัลบั้มนี้ กับปกอัลบั้มตัวที่เขียนว่าเด็กปั๊มเนี่ยมันจะเป็นปกที่เป็น action เดียวกัน ท่านผู้ชมลองสังเกตดูมันถ่ายวันเดียวกันนะนี่ผมจะลองกลับแบบนี้ให้ดูนะครับ อ่ะจะเห็นว่ามันคือภาพภาพเดียวกันเลยแต่แค่เอาเนี่ยเอาสามคนนี้มาตัดต่อเปลี่ยน position แล้วก็ อ่านะคนนี้ก็เอาหมวกออกประมาณนี้ครับผม อ่าตัวขวามือผมเนี่ยนิติทัศน์ทำมาขายใหม่แต่ว่าเปลี่ยนชื่อจากอ่าอัลบั้มชุดอยากอยากรวยเป็นร้านเนี่ยเปลี่ยนเป็นเด็กปั๊มอืมเพื่อส่งเสริมการขายแหละจะได้ขายดีๆเพราะว่าเพลงเด็กปั๊มมันดังมากอมตะอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวผมจะเทียบตัวรายชื่อเพลงให้ดูว่ามันเหมือนกันจริงๆหรือเปล่านะครับ นี่นะครับเมื่อเราเปรียบเทียบดูนะครับทั้งสองอัลบั้มนะมีเพลงชุดเดียวกันเลยก็คือชุดอยากรวยเป็นร้านเนี่ยแหละแต่ว่า เวลาที่เอามาขายใหม่เนี่ยสลับ เขาจะใช้การสลับเพลงกันนะครับเนี่ยสลับเพลงก็คงจะแบบไม่ให้จับได้ <laughs> อะไรอย่างนี้หรือเปล่า ก็มีเพลงเหมือนกันหมดเลยเท่ากัน ทั้งหมดสิบสองเพลงเนาะอืมอันนี้ก็มีสิบสองเพลงก็มีเด็กปั๊มเสี่ยวอีสาน มีเหมือนกันทุกเพลงอะครับแต่แค่สลับปกกันออกมาขายเนาะอืม นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีอีกอันนึงก็เป็นโปร อัลบั้มก็คืออัลบั้มนี้แหละ เอามาขายอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้ อ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับ เหมือนจะเป็นเด็กปั๊มเนาะอีกปกหนึ่งแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ อืมโอเค จบประเด็นนี้ครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเทปชุดที่ผมจะนำเสนอ สิบสอง ปีคนด่านเกวียน วันนี้ก็ขอจบคลิปลงไปเท่านี้นะครับผม ก็พูดคุยกันได้นะครับในคอมเมนต์หรือในแฟนเพจก็ได้นะครับผม ขอบคุณมากครับที่ติดตาม สวัสดีครับ